OLFA X Series นะครับ X Design นี่คือ XMT-1 นะครับ XMT-1 X Design จาก OLFA จริงๆ OLFA เป็นแบรนด์ที่ส่วนตัวผมเองผมโคตรชอบเลยนะครับ ทั้งนวัตกรรมการออกแบบ อุปกรณ์ที่น่าสนใจมาก ผลิตภัณฑ์ทำออกมาแต่ละตัวเนี่ย คุณภาพสูงมาก วัสดุก็ดีงานประกอบก็ดีนะครับ ราคาแม้อาจจะสูงกว่ามีด Cutter หรืออุปกรณ์ในคลาสเดียวกัน หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นอยู่เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าคุณภาพก็ดีและส่วนตัวผมก็ใช้ Olfa มาตั้งแต่ ประถมนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่ง Olfa เองเขาเป็นผู้ผลิตและคิดค้นนะครับมีด Snap off blade หรือ Cutter นะครับจากประเทศญี่ปุ่น ก่อตั้งในช่วงประมาณปลายทศวรรษที่ 50น่ะ1956 54 อะไรประมาณนั้นในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเองก็เป็นบริษัทที่โด่งดังมากในการผลิต อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัดหรือว่ากรรไกรอะไรก็ตามนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ ยืมมารีวิวนะครับเป็นรุ่น XMT-1 X Design จาก OLFA ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นของคุณแอชนะครับแล้วก็ถ้าพี่ๆดูรีวิวแล้วอยากจะซื้อกันตามลิงก์ไปซื้อกันเองราคาเท่าไหร่ก็บอกไว้ใต้คลิปไปดูกันได้นะครับ 1 นาทีกับ Introduction เรามาดูกันที่เจ้าตัวนี้กันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตัดนะครับมีด Cutter หรือว่ามีดหักใบได้ขนาด 9 มม ซึ่งโครงสร้างหลักๆของเขาข้างในนะครับจะเป็นสเตนเลสสตีลซึ่งมีความทนทานต่อการใช้งานทนสนิมนะครับดูแลรักษาง่ายแล้วผมต้องบอกเลยว่าผมใช้ OLFA มาบางตัว 20 กว่าปีแล้วนะครับไม่มีสนิมเลยนะที่ตัวมันนะครับก็ถือว่าทนมากๆ คุ้มโคตรๆนะครับซื้อมา 100 200 สมัยก่อนนะครับตัวนี้ก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับซึ่ง X Design หรือว่า X Series เนี่ยเขาจะเด่นเรื่อง ergonomic ด้ามนะครับที่มีความสะดวกสบายในการจับถือในระยะเวลานานใช้งานต่อเนื่องรวมถึงการใช้งานที่อาจจะต้องการ control นะครับที่ความแม่นยำรวมถึงอาจจะเป็นงานที่ละเอียดหน่อยนะครับ ซึ่งรางสเตนเลสด้านในก็มีคุณภาพสูงนะครับส่วนฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นระบบ Auto lock ซึ่งจะมีฟันละเอียดนะครับอยู่ วัสดุสีเหลืองข้างนอกตรงนี้จะเป็นประเภท ABS พลาสติกซึ่งมีความทนทานน้ำหนักเบาครับยืดหยุ่นใช้งานง่าย และสีดำที่เห็นนี้ก็จะเป็นยางสังเคราะห์นะครับหุ้มบริเวณที่เป็นพลาสติกสีเหลืองอีกที ด้วยการใช้กรรมวิธีคือ over mold คือหล่อเข้าไปหลอมเข้าไปคล้ายๆด้ามไขควงที่เป็นยางส่วนหนึ่งพลาสติกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแนบสนิทติดกันไปเลย โดยเจ้าตัวนี้ก็ออกแบบมาให้คนถนัดขวาใช้งานได้ดีนะครับเป็น right handed แต่ซ้ายก็จับได้นะ เพียงแต่ว่าความโค้งของด้ามตรงนี้นะครับ มันเอื้อประโยชน์แล้วก็ทำให้คนถนัดขวาสบายมือมากกว่า ตัว X ที่มีเนี่ยจะเป็น grip นะครับที่ออกแบบมาทั้งการจับในลักษณะที่นิ้วแบบนี้หรือจะเป็นการกำแบบนี้ก็ทำได้สะดวก ป้องกันการลื่นแม้ว่าจะไม่มีลายการลื่นอะไร เพราะว่าตัว grip ยางเองเนี่ยออกแบบมาเพื่อความหนึบนะครับทั้งการใช้งานมือเปล่า มือเปียกมีเหงื่อ เลอะกาวเลอะอะไรรวมถึงการใส่ถุงมือทำงานด้วย แต่ด้านบนก็จะมีลายกันลื่นมาให้เล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณสันบน ส่วนด้านล่างเขาไม่ได้ทำลายกันลื่น แต่เขาทำเป็นลักษณะคือ มีเป็นเหมือนจะงอยยื่นออกมาเพื่อเป็นการบอกให้ผู้ใช้งานทราบว่าตรงนี้จะสุดด้ามแล้วให้ระมัดระวัง แล้วก็ปลายที่เป็นโลหะเปลือยๆแบบนี้ทำให้สามารถจะเข้าในพื้นที่ที่แคบๆนะครับ หรือบางคนอาจจะแอบเอาไปงัดแม็กงัดอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมต้องบอกว่าต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้ปลายของอุปกรณ์เสียหายแล้วใบมีดมันอาจจะเปิดออกมาแล้วติดขัดได้นะครับ ส่วนของฮาร์ดแวร์ที่มีก็จะเป็นระบบ Auto lock ซึ่งเป็นแป้นพลาสติกสีดำนะสามารถจะดันได้โดยตรงเลยทั้งไปและกลับได้สะดวก มีรูสำหรับร้อย lanyard สายล่ามกันหล่นหายหรือว่ากันตกนะครับจากที่สูงนิรภัยมาด้วย แล้วก็ตัว Olfa เองยังมีการสกรีนบอกไว้ชัดเจนว่าเป็น Olfa Made in Japan ทำในญี่ปุ่นนะครับ เป็น XMT รุ่นที่ 1 ผมเคยรีวิว Cutter หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ไปแล้วแต่ตัวนั้นเนี่ยจะไม่มีส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้จะงอยตรงนี้ออกแบบไว้เพื่อการงัดลูกแม็กได้นะครับ หรือจะเป็นไขควงในการไขอะไรในบ้านนะอย่างเช่น รีโมทหรือว่าซ่อมแซมอะไรที่ไม่ได้แบบซับซ้อนมาก ก็จะเป็นไขควงแบนได้ด้วยนะครับ ขันได้ขันเตาไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้งานซ่อมแซมด่วนๆหรืองัดลูกแม็กนะครับ รวมถึงใช้งัดกระป๋องกาวกระป๋องสี อย่างเช่นกาวติดท่อ PVC นะครับ กาวไลเทคหรืออะไรก็ตามกระป๋องสีอะไรเงี้ย ก็ใช้งัดได้ด้วยสะดวกเขาให้มาเลย หรือจะเป็นการกรีดลังนะครับ พับลังก็ใช้อันนี้กรีด เพราะว่ามันไม่คมนะ แต่ว่ามันก็บาง และเป็นโลหะที่สามารถจะใช้กรีดแล้วเวลาพับลัง รวมถึงอาจจะเปิดแพ็กเกจอะไรพวกนี้ได้สะดวกนะครับ วิธีเปลี่ยนใบมีดก็คือดึงตัวฮาร์ดแวร์ถอยหลังให้สุดนะครับ แล้วก็นำใบมีดเก่าออกมา ซึ่งอันนี้เป็นใบมีดเดิมนะครับ ปี 2012 หรือยังไงไม่รู้เขาบอก 12 นะครับ ก็จะเป็นใบมีดขนาด 9 มม. นะครับ เคลือบฟลูออไรด์นะทำให้มีความลื่นในการใช้งานและรางก็เป็นรางสแตนเลสคุณภาพสูง ใส่กลับเข้าไปก็ดันแบบนี้ ส่วนการหักใบตัวนี้ต้องใช้ตลับหักใบ หรือไม่ก็ใช้ คีมหนีบนะครับ ซึ่งตลับหักใบก็มีอยู่หลากหลายตัวด้วยกันนะที่ Olfa เขาทำออกมาก็แย่แบบเนี้ยเข้าไปแล้วงัดแป๊กมันก็หักเก็บใบในตัวนะครับทิ้งได้แล้วก็สามารถที่จะนำใบมีดหรือว่าตัวมีดกลับไปใช้ได้ทันทีนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องกังวลว่ามันจะกระเด็นเข้าตาไหมใบมีดจะบินไปตรงอื่น แล้วมันจะเดินเหยียบหรือเปล่า หรือว่าจะการจัดเก็บการทิ้งนะครับ ก็ทำได้สะดวกด้วยนะครับ นี่ก็คือมีด Snap off blade ขนาด 9 มม. นะครับ ใบเคลือบฟลูออไรด์นะครับ คมพิเศษ คมนาน แล้วก็มีหางยื่นออกมาสำหรับงัดกระป๋องกาวนะครับ กรีดพับลังนะครับ หรือจะเป็นงานงัดลูกแม็กนะครับ ในออฟฟิศหรือว่าในบ้านผมว่าตัวนี้น่าใช้มากๆนะครับ ก็คือตัวเดียวทำได้ หลายอย่างหลายหน้าที่เลยนะ จะเป็นขันสกรูขันอะไรก็ได้นะครับ นี่คือ OLFA X Design XMT-1 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist OLFA Sharp Hand Tool บ๊ายบายนะครับ Hebi out.